Audio Jungle.
โรงเรียนพิสารปุณณวิทยา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยห้าสิบสอง หมู่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านว่า อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น บนพื้นที่ สามสิบห้า ไร่ แปดสิบสอง ตารางวา ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก เปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก โดยอาศัยอาคารไม้ชั้นเดียวเป็นที่เรียน ในการก่อสร้างอาคารชั่วคราวได้รับการสนับสนุนจากชาวตำบลบ้านว่า และผู้มีจิตศรัทธาในการสมทบทุน และได้รับการอุปถัมภ์จากพระครูพิสารคณานุกิจ หรือหลวงพ่อมหาบุญทันปุญญทัตโต วัดป่าสามัคคีสันติธรรมบ้านขอ และต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ โรงเรียนได้ถ่ายโอนมาสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยจนถึงปัจจุบัน โรงเรียนพิสารปุณณวิทยาจัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานของดรพงศักดิ์ตั้งวานิชกพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น โดยมีนายดำรงศิริมาลาผู้อำนวยการโรงเรียน และรองผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวบัวไขบุญอนันต์ ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนระดับมัธยมศึกษา ตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบเก้า คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สี่สิบสาม คน จำนวน สิบหก ชั้นเรียน สีประจำโรงเรียน ฟ้า เหลือง แดง อัตลักษณ์โรงเรียน มีวินัยใส่ใจสิ่งแวดล้อม เอกลักษณ์โรงเรียน โรงเรียน น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน อักษรย่อของโรงเรียน พจุด ปจุด วจุด ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นมะม่วงป่า จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โรงเรียนจัดระบบการเรียนการสอนแบบ Hybrid Learning ทั้งการสอนแบบออนไลน์ และส่งเอกสารการเรียนรู้ให้กับนักเรียนโดยให้นักเรียนไปรับที่บ้านผู้ใหญ่บ้าน แต่จากการที่สถานการณ์ดังกล่าวบางครอบครัวผู้ปกครองไม่ได้ทำงาน รายได้ของผู้ปกครองไม่มี นักเรียนไม่สามารถเข้าถึงการเรียนออนไลน์ หรือไม่สามารถรับและส่งเอกสารการเรียนรู้ที่ครูนำไปแจกที่บ้านผู้ใหญ่บ้านได้ทำให้นักเรียนบางส่วนหลุดจากระบบการเรียนรู้ และเมื่อกลับเข้าสู่สถานการณ์ปกติมีนักเรียนบางคนยังมีปัญหาในด้านการเรียนรู้เนื่องจากปัญหาจากหลายสาเหตุ เช่นปัญหาด้านยาเสพติดปัญหาด้านเศรษฐกิจของครอบครัวทำให้นักเรียนขาดเรียน ไม่มาโรงเรียนจึงทำให้เกิดปัญหาเหลื่อมล้ำทางการศึกษาเกิดขึ้นกับนักเรียน จากปัญหาการเหลื่อมล้ำทางการศึกษาที่เกิดขึ้น โรงเรียนได้ดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวดังต่อไปนี้ หนึ่ง ด้านสวัสดิการชุดนักเรียนและอุปกรณ์การเรียน โรงเรียนได้รับการสนับสนุนทางการศึกษาจากหน่วยงานต้นสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นอย่างต่อเนื่อง อันประกอบด้วย ชุดนักเรียน ชุดลูกเสือเนตรนารี ชุดพละ กระเป๋าและรองเท้านักเรียน รวมทั้งงบประมาณสำหรับอาหารกลางวัน และรถรับส่งแก่นักเรียนทุกคน รวมทั้งค่าชุดนักเรียน และอุปกรณ์การเรียนตามนโยบายเรียนฟรี สิบห้า ปีของรัฐบาลแก่นักเรียนทุกคนทุกปีการศึกษา สอง ด้านการจัดหาทุนการศึกษา โรงเรียนได้รับการจัดสรรทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนยากจนจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม และกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ สำหรับนักเรียนขาดแคลนทุนทรัพย์ นอกจากนั้นโรงเรียนยังได้ดำเนินการจัดหาทุนการศึกษาทั้งจากภาครัฐและเอกชน ทุนการศึกษาจากครูและบุคลากรในโรงเรียนมอบให้แก่นักเรียนในวันไหว้ครูเป็นประจำทุกปีการศึกษา สาม ด้านการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนโดยมีการจัดหลักสูตรที่เหมาะสม สอดคล้องความถนัดและความสนใจของนักเรียน โดยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ได้จัดหลักสูตรในรายวิชาเพิ่มเติมให้นักเรียนเลือกเรียนตามความถนัดและความสนใจ ได้แก่กลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ กลุ่มวิชาภาษาอังกฤษ จีน กลุ่มวิชาทักษะอาชีพ อาหารและงานช่าง กลุ่มวิชาดนตรี นาฏศิลป์และกลุ่มวิชาพลศึกษา ฟุตบอล และในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ได้จัดหลักสูตรตามความถนัดและความสนใจของนักเรียน ได้แก่แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ แผนการเรียนภาษาอังกฤษ จีน แผนการเรียนทักษะอาชีพ อาหาร งานช่าง และแผนการเรียนคอมพิวเตอร์เพื่อธุรกิจ นอกจากนั้นยังเข้าร่วมโครงการเรียนร่วมหลักสูตรอาชีวศึกษาและมัธยมศึกษาตอนปลาย ทวิศึกษา ร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคนครขอนแก่น ในสาขาวิชาช่างยนต์และสาขาการโรงแรมในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคน้ำพอง สาขาการโรงแรมและสาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลังในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการตอบสนองความต้องการของนักเรียนที่ต้องการเรียนในสายอาชีพแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในการเข้าไปศึกษาในสถาบันอาชีวศึกษาที่อยู่ในตัวจังหวัด จากที่โรงเรียนได้จัดทำหลักสูตรที่หลากหลายทั้งในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ช่วยให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุขตรงตามความต้องการของตนเอง ส่งผลให้ลดจำนวนของนักเรียนที่ออกกลางคันในแต่ละปีการศึกษา สี่ การดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการช่วยเหลือนักเรียนในด้านต่างๆ อย่างเป็นระบบ และมีขั้นตอนตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทั้งการส่งเสริมป้องกันปัญหา และการช่วยเหลือแก้ไขปัญหาในด้านความสามารถด้านสุขภาพ และด้านครอบครัวหรืออื่นๆ เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์และปลอดภัยจากสารเสพติด โดยมีการประสานงานหรือรับการสนับสนุนจากผู้บริหาร ครูที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งผู้ปกครอง รวมทั้งจัดกิจกรรมสำหรับการป้องกัน และการช่วยเหลือแก้ไขปัญหาของนักเรียน เช่น โครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โครงการเยี่ยมบ้านนักเรียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกปีการศึกษาเป็นต้น จากการดำเนินการดังที่กล่าวทำให้โรงเรียนพิศาลปุณณวิทยา สามารถดูแลช่วยเหลือนักเรียนในด้านต่างๆ ให้ประสบความสำเร็จในการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาแก่นักเรียน อันจะส่งผลให้เป็นประชากรที่มีคุณภาพของสังคมและประเทศชาติสืบไป